หลังจากที่ได้ลองใช้ยาสีฟันฟันทนตัวนี้นะคะ ก็คือพูดได้เลยว่าเป็นยาสีฟันที่ชอบแล้วก็เป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ดีมาก คือส่วนตัวนะคะมีอาการแบบ เขาเรียกอะไรเป็นร้อนในนะคะ คือได้ลองใช้แล้วมัน เหมือนช่วยรักษาแล้วก็ ทำให้กลิ่นปากเราลดลงด้วย แล้วก็ทำให้แผลที่เราเป็นร้อนในอ่ะไม่แสบเลยเวลาแปรงฟัน คือดีมากๆนะคะ ก็แนะนำนะคะยาสีฟันฟันทนค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่าประสบการณ์ การใช้ยาสีฟัน ฟันทนนะครับ นี่คือเราใช้จริงๆ จะเห็นสังเกตได้ว่ามันใช้ไปเยอะแล้ว ซึ่ง ผลปรากฏว่าดีมาก ประทับใจมาก อย่างแรกเลยคือสัมผัสแรกเลย เย็นสดชื่นมาก สดชื่นจริงๆ แล้วแบบว่าฟันสะอาดมาก มันได้กลิ่นถึงสมุนไพรอะไรต่างๆ นี่แบบว่า มันรู้สึกสดชื่นอะเวลาเราใช้จริงๆอะนะครับ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆ เพราะว่า เนี่ย เลิศจริง ปังมาก ทุกคนต้องได้ลองใช้ แล้วก็นะครับ ส่วนสำคัญเลยก็คือ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จเนี่ย เราไปแปรงฟันแล้วด้วยยาสีฟันฟันทนเนี่ย ผลปรากฏว่ามันไม่มีกลิ่นปากเลยนะครับ คือกลิ่นปากเราไม่เหลือเลย มันเฟรชแบบมันสดชื่นเย็นสบายมากจริงๆ